สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 มีนาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง หรือว่าผู้ใดมีเลขเด็ดเลขดังจะแชร์แบ่งปันข้อมูลก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่า @KE ว่าซั่นเด่นล่างว่าซั่นเนาะจ้า งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเด่น 8 กับ 9 ล่างว่าซั่นหลุดเนาะจ้าพี่น้องจ้า เก้าไปขึ้นข้างเทิงเนาะจ้า ตามต่อจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 3 รอง 7 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเด่นที่สุดคือ 3 ว่าซั่น จากแนวทางของ @KE ว่าซั่นจ้า พี่น้องผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้อาจารย์เรือใบว่าซั่นจ้า เลขเด่นเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องจ้า เลขเด่นเพิ่นงวดที่แล้ว 4 8 7 มาตัวว่าซั่น เข้า 7 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ออก 7 ล่าง 7 เทิงเนาะจ้า งวดนี้อาจารย์เรือใบเพิ่นให้มาจ้า เพิ่นบอกว่า 239 มาตัวว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า มาบนก็ได้มาล่างก็ได้ เด่นที่สุดคือ 3 ว่าซั่นเนาะจ้า ผู้ใดติดตามผลงานหรือว่ารอผลงานของอาจารย์เรือใบแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของแอดหมีว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า เด่นชนดับเลือกเด่นเนาะจ้าพี่น้องจ้า ของยายไพศรีดับ 3 ล่าง แต่ว่าเพิ่นฟาด 3 เน้นๆ ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าสองตัว 35 สามตัว 435 ว่าซั่น จากแนวทางของแอดหมีเนาะจ้า แต่ว่าของยายไพศรีดับ 3 ล่างเนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้เนาะ เด่น 8 กับ 5 ไม่บนก็ล่าง แต่ว่าเด่น 8 บน เด่นล่าง 5 ถ้าเลขวิ่งยายไพศรีจะเน้นอยู่ที่หลัก 10 เนาะจ้าพี่น้องจ้า ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปแล้วจ้า คู่โต๊ดข้างเทิงว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าคู่โต๊ดบนว่าซั่น สองใบ งวดที่แล้ว 9 กับ 7 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง มาจับคู่กันกะ 97 เนาะจ้า งวดนี้เพิ่นได้ 8 กับ 3 ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า 38 83 หาอีกตัวหนึ่งใส่ได้สามตัวจ้าพี่น้องจ้า จากแนวทางของ อันนี้น่าจะเป็นแอดน้ำพุเพิ่นลงเนาะจ้าพี่น้อง กะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ชุดล่างเต็มของแอด kE เนาะจ้าพี่น้อง ชุดเต็มล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 07 17 57 97 08 18 58 98 03 13 53 และ 93 พิจารณาเป็นแนวทางชุดล่างเต็มว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า อันนี้แล่นข้างเทิงว่าซั่นจ้า สองตัวข้างเทิงมาหนึ่งตัวว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะจ้าพี่น้อง เข้า 9 เนาะจ้า ออก 97 ว่าซั่น งวดนี้ตามต่อจ้า เพิ่นว่า 5 กับ 3 มาตัวใดตัวหนึ่งพี่น้องจ้า ถ้า 8 มาแฮง 85 83 จวดจาดฟาดบึมได้ 853 385 จวดจาดฟาดบึมจ้าพี่น้องจ้า ส่วนมากถ้าเลขวิ่งยายไพศรีจะอยู่หลัก 10 ถ้าเข้าก็คืออยู่หลัก 10 เนาะจ้า หรือว่าถ้าเลขดับยายไพศรีดับล่าง 3 ถ้าหลุดก็คือมาหลัก 10 ทันทีว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้แล่นระยะสั้นว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ดาวบนฟ้าว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 1 มีนาว่าซั่น เพิ่นจับมาให้แล้วเรียบร้อย 829 839 817 และ 837 พี่น้องจ้า จวดจาดฟาดบึมได้เนาะจ้า ระยะสั้นข้างเทิงเผาขนเหลืออยู่สี่คู่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่ผู้ใดติดตามแนวทางของอาจารย์ธีรเดช เลขตารางเพิ่นเนาะจ้า หรือว่าแอดนกเนาะจ้าพี่น้องจ้า เลขตารางเพิ่น เพิ่นให้มาเนาะจ้า มี 5 1 2 6 9 3 ว่าซั่น สามตัวก็ 513 519 623 และ 629 สองตัวก็มี 13 19 23 และ 29 จากแนวทางของอาจารย์ธีรเดชว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า ยายแลจ้า ยายแลมาแล้วจ้า ผู้ใดรอเลขยายแลแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า เด่น 5 กับ 8 ว่าซั่นจ้า ยายแลเพิ่นว่าเนาะ สองตัว 35 85 45 83 48 57 53 43 47 และ 86 จ้าพี่น้องจ้า จากแนวทางยายแลว่าซั่นจ้า แนวทางลอตเตอรี่เท่านั้นเด้อว่าซั่นจ้า ยายแลเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 110 หน่วยข้างเทิงว่าซั่น จากแนวทางของสายลมเนาะจ้า มา 7 จ้า งวดที่แล้วเข้าหลักหน่วยเนาะจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 110 หน่วยข้างเทิงว่าซั่น 2 3 4 มาตัวว่าซั่นจ้า จากแนวทางของแอดสายลมเหนือเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ผู้ใดติดตามผลงานของแอดสายลมเหนือแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้า อาจารย์เต๋าของแท้ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าล่างแล่น 2 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง 20 23 25 กันล็อก 35 ว่าซั่น จากแนวทางอาจารย์เต๋าล่างเนาะจ้า ข้างเทิงแล่น 0 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง สามตัว 360 630 530 580 650 ของแท้แน่นอนว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าสองตัวเพิ่นกะ 30 50 และ 80 เน้นสุดๆก็คือ 30 กับ 50 ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง จากแนวทางของอาจารย์เต๋าเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า ผู้ใดรอจ้าพี่น้องจ้า เข้าดีดี เลขวิ่งแอดตู่นักคำนวณเนาะจ้ะพี่น้องจ้างวดที่แล้วยายไพรสีก็ลงให้เนาะจ้ะงวดที่แล้วให้7บนกะออก597เนาะจ้ะงวดนี้4ข้างเทิงพี่น้องจ้ามันแมนบ่4บ่มาจักเท่าใดงวดแล้วเนาะจ้ะหรือว่า4จะมาจริงๆงวดนี้ว่าซั่นเนาะจ้ะจากแนวทางตู่นักคำนวณแลนข้างเทิงว่าซั่นจ้ะพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานของตู่นักคำนวณแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้ข้างเทิงมาแล้วข้างล่างลงให้เมื่อวานเนาะจ้ะมื้อนี้เอาข้างเทิงมาลงให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปแล้วจ้าเลขเด็ดใบดำว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า1มีนาเนาะ เด่นบน6กับ9ว่าซั่นจ้าคู่โตด4ขาด3ว่าซั่น3ตัว835 839ฟันฟันว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า35 36 39และ83จากแนวทางชี้ขาดใบดำว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า2ตัวบนตรงๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า1มีนาเนาะเพิ่นก็ให้มาจ้า80 81 90และ91 2ตัวทึ่งตรงๆว่าซั่นจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าหวยชุมแพว่าซั่น อีกสูตรจ้าพี่น้องจ้าหวยชุมแพ519 510 539และ350จากหวยชุมแพชุด3ตัวบนอีก1สูตรเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้หลักหน่วยข้างเทิงว่าซั่นจ้าจากแนวทางเจาะเลขเด่นไทยลอตเตอรี่ขอบคุณแนวทางเพิ่นหลายๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะ หลักหน่วยข้างเทิงเพิ่นว่า1กับ3มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นงวดที่แล้ว5 6 7เข้า7เนาะจ้าพี่น้องหลักหน่วยงวดนี้1กับ3มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจากแนวทางของเจาะเลขเด่นว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า2ตัวล่างตรงๆว่าซั่นจ้าจัดชุดเดียวให้แขนๆว่าซั่นอาจารย์ยื่นเนาะจ้าพี่น้อง58ว่าซั่นจ้ายายไปสีมักแต่บ่รู้ว่าล็อตสิยังบ่เนาะจ้าพี่น้อง58ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้าหน่วยล่างกับล่างเด่นล่างตัวเดียวของแอดทอนว่าซั่นแอดทอนงวดที่แล้ว7กับ8มาตัวว่าซั่นจ้าหลักหน่วยล่างเนาะจ้าเข้า7เนาะพี่น้องออก57งวดนี้ก็7กับ8คือเก่าจ้าพี่น้องสูตร2ว่าซั่นสูตร1เด่นล่างตัวเดียว8ว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทาง ล่างแอดทอนว่าซั่นแอดทอนนักคำนวณว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าเงียบๆไว้เด้อมันสิอันว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า2ตัวล่างว่าซั่นชั่วๆ38เน้นๆเลยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าผู้ใดติดตามผลงานแนวทางอาจารย์ท่านนี้แคปหน้าจอเป็นแนวทางงวดที่แล้วหลุดเนาะจ้าให้65ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้อาจารย์คมสันว่าซั่นจ้าหรือว่าแอดกุ้งเนาะจ้าพี่น้อง3ตัวและ2ตัวเพิ่นแอดกุ้งจัดมาแล้วจ้าพี่น้องจ้า5 8 1 6 8 6 1 2ตัว8 1 6 1 5 1 5 8และ85และ86จากแนวทางแอดกุ้งว่าซั่นจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามผลงานแอดกุ้งแคปหน้าจอเป็นแนวทางใดเลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้นภัสแจ่มจรัสศรีแคปหน้าจอเลยจ้ายายไพศรีบ่อ่านเนาะโตเลขเพิ่นหลายเนาะจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้าแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางคิดใหม่ทำใหม่อาจารย์สุวโรจน์เนาะจ้า งวดที่แล้วอาจารย์สุวโรจน์ให้ 97 ตรงๆ เลยเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็ตัดออกมาให้เฮาและแยกให้เฮาแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า มาตามต่อจ้า งวดนี้เพิ่นให้มาจ้า เพิ่นตัดออกไปแล้วเหลือ 68 75 และ 78 หลักร้อย 2 กับ 3 ว่าซั่น พี่น้องลองจับเบิ่งจ้าพี่น้องจ้า ก็พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางอาจารย์ชวโรจน์ว่าซั่นจ้า คิดใหม่คำนวณใหม่ว่าซั่นเนาะจ้า ก็แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้ งวดที่แล้วเพิ่นก็ตัดให้เนาะจ้า เหลือ 80 81 90 91 ว่าซั่นจ้า และ 97 เนาะจ้า ออก 97 ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง จากแนวทางของอาจารย์สุวโรจน์เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของเพิ่น เพิ่นบอกว่าสรุปบนล่าง สรุปล่างว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วเข้า 57 เนาะจ้า งวดนี้ตามต่อจ้าพี่น้องจ้า ชุดสรุปล่างว่าซั่น 69 36 และ 39 แล้วก็มี 34 35 64 65 และ 68 จากแนวทางของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า หลักร้อยของอาจารย์ธนศักดิ์ว่าซั่นจ้าพี่น้อง หลักร้อยงวดที่แล้ว 0 กับ 5 มาตัว เข้า 5 เนาะจ้า หลักร้อยเนาะ งวดนี้ 4 กับ 9 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า พิจารณาเป็นแนวทางได้จากแนวทางหลักร้อยอาจารย์ธนศักดิ์ว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เฮียโกบ้านเศรษฐีว่าซั่นจ้า ผู้ใดติดตามผลงานของเฮียโกบ้านเศรษฐี แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ฟัน 6 ล่างว่าซั่นจ้าพี่น้อง 68 64 65 และ 66 ล่างอย่างเดียวสี่คู่จ้า จากแนวทางเฮียไก่บ้านเศรษฐีว่าซั่น คันอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้า รวยๆ เฮงๆ โชคดีทุกท่านว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า แอดศักดิ์ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เพิ่นให้มาเนาะจ้า เด่นล่างว่าซั่น งวดที่แล้วให้ 7 งวดนี้ให้ 9 ว่าซั่นเนาะจ้า ก็พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางแอดศักดิ์ว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาเบิ่งสองตัวล่างเจาะเลขเด่นว่าซั่นจ้าพี่น้อง สองตัวล่าง 1 มีนาว่าซั่น เพิ่นก็ให้มาเนาะ เพิ่นมาจับคู่ให้อย่างดีแล้วจ้าพี่น้อง 26 27 28 36 37 38 46 47 และ 48 สองตัวเน้นๆ ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า 26 62 และ 27 28 26 62 คือตัวเน้นของเพิ่นเนาะจ้า แนวทางเจาะเลขเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะจ้า ถ้ายายไพศรีอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า